เช้านี้ อำเภอด่านช้างอากาศเย็นๆ ลมอ่อนพัดผ่านทุ่งที่ทอดยาว วัดทุ่งกว้างตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบงาม เห็นภูเขาเป็นฉากหลัง เหมือนบอกเราว่า วันนี้เป็นวันดีของการรวมใจ วันทอดกฐิน กฐินเป็นประเพณีสำคัญของพุทธศาสนา ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล หลังพระภิกษุจำพรรษาครบ 3 เดือน เราชาวพุทธจึงพร้อมใจกันนำผ้าไตรจีวรและปัจจัยไปถวาย เพื่อเกื้อกูลการปฏิบัติภารกิจของสงฆ์ กฐินจึงทำได้เพียงปีละครั้งต่อหนึ่งวัด และต้องอยู่ในช่วงเวลากฐินกาลหลังออกพรรษาเท่านั้น ความพิเศษอยู่ที่ นี่คือบุญรวมใจของทั้งชุมชน พอถึงเวลา ขบวนกฐินเริ่มเคลื่อน เสียงกลองเสียงดนตรีพื้นบ้านดังอย่างร่าเริง แต่ยังคงสำรวมในศรัทธา ทุกย่างก้าวของขบวน คือความตั้งใจของผู้ให้ ทั้งรอยยิ้มของผู้เฒ่าผู้แก่ มือเล็กๆ ของเด็กๆ ที่ว่อนไปกับธงสีสด และดอกไม้บนพานที่สั่นไหวไปตามลม เมื่อเข้าสู่ศาลา เสียงสวดมนต์ดังกังวาน เพิ่มพลังศรัทธาให้เต็มหัวใจ บทสวดไม่ใช่เพียงถ้อยคำ หากเป็นถ้อยคำที่ชำระกายใจ ให้เราระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณค่าของการให้ วินาทีสำคัญมาถึง ตัวแทนเจ้าภาพและศรัทธาญาติโยมร่วมถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษา พร้อมปัจจัยไทยธรรม สิ่งก่อสร้างบูรณะวัด ทุกมือที่วางลงบนพาน ได้ยกใจขึ้นสู่ความดีงาม ทุกบาททุกสตางค์คือแรงศรัทธา เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคง วัดทุ่งกว้าง แม้เรียบง่าย แต่เปี่ยมโดยความสงบ ร่มเงาต้นไม้ ลมอ่อนและภูเขาไกลๆ ทำให้ที่นี่เป็นเสมือนสถานที่พักใจของชุมชน เหมาะแก่การภาวนา ระลึกถึงลมหายใจ และทบทวนความหมายของชีวิต พระสงฆ์ที่นี่ดำรงตนเรียบง่าย ตั้งใจพัฒนาวัดให้ร่มรื่นสะอาด เป็นสถานที่รองรับผู้มาปฏิบัติธรรมและทำบุญของชาวบ้าน ด้านหนึ่งคือการปฏิบัติภาวนา อีกด้านหนึ่งคือการลงมือทำ บูรณะ ซ่อมแซม สร้างสรรค์ให้วัดงดงามเพื่อส่วนรวม ความงามของกฐินไม่ได้มีเพียงพิธีกรรม หากยังอยู่ในน้ำใจที่เกื้อกูลกัน โรงทานที่ตั้งเรียงราย รายการอาหารง่ายๆ แต่อร่อยถึงใจ น้ำชา กาแฟ และรอยยิ้มของผู้แจกจ่าย คือภาพเล็กๆ ที่รวมกันเป็นความอบอุ่นก้อนใหญ่ของงานนี้ ท้ายพิธี ญาติโยมรับพรจากพระ รับน้ำมนต์เป็นสิริมงคล เสียงสาธุกังวานพร้อมกัน เป็นเสียงขอบคุณต่อโอกาสบุญที่เกิดขึ้น เป็นเสียงตั้งใจว่าจะรักษาศีล ทำความดี และแบ่งปันความสุขต่อไป จากเช้าถึงบ่าย เวลาเดินไปอย่างช้าๆ แต่อบอวลด้วยความอิ่มเอม งานกฐินที่วัดทุ่งกว้างในปีนี้ อาจจบลงที่ภาพธงกฐินปลิวไสว แต่บุญที่เกิดขึ้นจะยังคงอยู่ในใจเราทุกคน ให้เรานำความดีงามนี้กลับไปสู่บ้าน ครอบครัว และงานของเรา ให้ชีวิตเบาสบายขึ้นอีกนิด ให้หัวใจอ่อนโยนขึ้นอีกหน่อย และให้ศรัทธาอย่างงอกงามเสมอ ขอผลบุญแห่งกฐินครั้งนี้ ส่งให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ งานราบรื่น การเงินการงามก้าวหน้า ครอบครัวอบอุ่น พบแต่กัลยาณมิตร และมีปัญญาสว่างไสวในทุกย่างก้าวครับ